วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ SUV ขนาด Compact ที่ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี 2026 นี้ Honda HR-V ก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมการปรับปรุงหลายจุด ที่ทำให้รถรุ่นนี้ดูทันสมัย น่าใช้ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมือง และครอบครัวยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น HR-V ถูกออกแบบมาให้เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ขับง่าย ประหยัด และมีความคล่องตัวสูง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง รูปลักษณ์ภายนอกของ Honda HR-V รุ่นปี 2026 ดูเรียบหรูและสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมน ผสมกับความคมชัดอย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ ที่ดูเฉียบคมและทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมขึ้น แต่ยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์ของ Honda กันชนหน้าและหลังมีการปรับรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความสปอร์ต ตัวรถมีสัดส่วนที่กำลังดี ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป ทำให้ขับในเมืองได้คล่องตัวและจอดง่าย ล้ออัลลอยลวดลายใหม่ ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ขณะที่สีตัวถังที่มีให้เลือกหลากหลาย ช่วยให้เจ้าของสามารถสะท้อนสไตล์ของตัวเองได้อย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความโปร่งและความสบายที่เป็นเอกลักษณ์ของ HR-V ภายในถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย แผงคอนโซลหน้าจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวก วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้ดูดี และให้สัมผัสที่พรีเมียมมากขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การใช้งานลื่นไหล ตอบสนองรวดเร็ว มาตรวัดแสดงข้อมูลชัดเจน ทำให้ผู้ขับสามารถโฟกัสกับการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร แม้ต้องเดินทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า จุดเด่นสำคัญของ HR-V ยังคงเป็นการจัดสรรพื้นที่ภายในที่ชาญฉลาด เบาะหลังแบบ Magic Seat สามารถปรับพับได้หลายรูปแบบ รองรับทั้งการบรรทุกสัมภาระชิ้นใหญ่ การขนของสูง หรือการใช้งานแบบครอบครัว พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางเกินตัว มีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอ ระบบปรับอากาศทำงานเงียบ และกระจายความเย็นได้ดี ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda HR-V รุ่นปี 2026 มาพร้อม Honda Sensing ที่ถูกพัฒนาให้ทำงานแม่นยำยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย และระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่หนาแน่น และช่วยลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี ด้านสมรรถนะ Honda HR-V 2026 ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล ขับสบาย และประหยัดน้ำมัน รุ่นที่มาพร้อมระบบไฮบริด eHEV ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบและลื่นไหลเป็นพิเศษ การออกตัวด้วยพลังงานไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความประหยัดและความสบายในการขับในเมือง การเปลี่ยนการทำงานระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไปอย่างราบรื่น ทำให้การขับขี่ดูต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ช่วงล่างถูกปรับให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง พวงมาลัยให้การตอบสนองที่ดี ควบคุมง่าย เหมาะทั้งผู้ขับมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดี ลดเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้บรรยากาศภายในเงียบและผ่อนคลาย โหมดการขับขี่ที่มีให้เลือก ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับบุคลิกของรถ ให้เหมาะกับสไตล์การขับของตัวเองได้ ในเรื่องของราคาคาดการณ์ในประเทศไทย Honda HR-V รุ่นปี 2026 มีแนวโน้มจะตั้งราคาในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย และคุ้มค่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ เทคโนโลยี และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหา SUV ขนาดเล็ก ที่ใช้งานได้จริง ดูแลรักษาง่าย และมีค่าใช้จ่ายระยะยาวไม่สูง โดยรวมแล้ว 2026 Honda HR-V คือ SUV Compact ที่พัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ ความสบาย ความปลอดภัย และความประหยัด เป็นรถที่เหมาะกับคนเมือง ครอบครัวขนาดเล็ก และผู้ที่ต้องการรถคันเดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบทั้งการใช้งานและไลฟ์สไตล์ และยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองมากที่สุดในตลาดรถปี 2026 อย่างแน่นอน